สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนศรีวิทยาปากน้ำสำหรับวิดีโอนี้จะพาผู้ปกครองทุกท่านไปรับชมกิจกรรมการเรียนการสอนในระดับชั้นเตรียมอนุบาล และระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งเพื่อประกอบการตัดสินใจและเป็นตัวเลือกเกี่ยวกับสถานศึกษาให้กับบุตรหลานของท่านค่ะ เมื่อเด็กๆมาถึงโรงเรียนจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นและปลอดภัยจากคณะครูตั้งแต่หน้าประตูโรงเรียน หลังจากนั้นเด็กๆจะได้พบกับคุณครูประจำชั้นและพี่เลี้ยงเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนในลำดับถัดไป ภายใต้การดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดจากคณะท่านผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทุกท่านอย่างมืออาชีพค่ะกิจกรรมการเรียนการสอนผ่านกระบวนการ Learning by Doing โดยเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายอย่างมีความสุขทั้งทางด้านวิชาการและด้านกิจกรรมเช่นดนตรีกีฬาทัศนศึกษาเป็นต้นค่ะเพื่อให้บุตรหลานของท่านเกิดการพัฒนาครบทุกด้านทั้งทางกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาดังปรัชญาโรงเรียนที่ว่าวิชาการมั่นคงดำรงจรรยาก้าวหน้ากิจกรรม ท่านผู้ปกครองทุกท่านคะหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลได้ประพันธ์ไว้ว่าอันโรงเรียนมากมายในประเทศหลากประเภทหลากชั้นกันนักหนาบ้างสูงใหญ่งดงามอร่ามตาจนกระทั่งหลังคาเป็นตองตึงโรงเรียนเล็กหรือใหญ่เป็นไรเล่าหากครูเอาใจใส่ได้ทั่วถึงพบครูดีทีไรใจคะนึงว่าเมืองไทยได้หนึ่งโรงเรียนดี โรงเรียนศรีวิทยาปากน้ำขอเป็นหนึ่งโรงเรียนดีในใจผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ